สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวนางนะทุกคน สาวนางพาแซ่บฟังเสียงก็จะเนอๆหน่อยนะ ยังเป็นหวัดอยู่ วันนี้มาดู ทะเลหาดราไวย์นะทุกคน สวยไหม สวยมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือนะ เรือพานักท่องเที่ยว ไปเที่ยว นี่ก็จะเป็นสะพาน ก็จะมี คนมาเดินออกกำลังกายเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นปะ แสงแดดส่องสบาย สวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือของชาวเลนะ ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตมาที่ราไวย์จะรู้ว่าตรงนี้จะเป็นของหมู่บ้านชาวเล ที่เขาออกไปหาปลานะทุกคน ที่เขาออกไปหาปลา เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดู ออกไปหาปลาแล้วเขาก็จะมีตลาดตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะมีที่ขายของอาหารเช้าตรงนี้ อาหารมีร้านอาหารด้วยเยอะแยะมากมาย พอเขาหาปลาแล้วเขาก็จะมาส่งที่ ตรงนี้แหละ ตรงที่เขาขายเป็นอาหารสด อาหารทะเลสดนะทุกคน สวยๆ ก่อนไปทำงานสาวนางก็แวะมา ให้กำลังใจแล้วมาดูคุณตาหว่านแหนะทุกคน วิถีชาวบ้านเนี่ยสวยมาก เป็นสะพานยาวเลยนะทุกคน มาดูคุณตาหว่านแหจะได้หรือเปล่า ได้ไหมตา ได้อยู่ได้อยู่ นี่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  น้ำลงนะตอนนี้ ใช่ไหม
น้ำลง
น้ำลงทุกคน เนี่ย มาเราได้ไหมได้หนึ่งสองตัว เนี่ยปลาเขาเรียกปลาอะไรตา
เรียกปลาไอ้ ปลาโคน
ปลาโคน เนี่ยทุกคนสดๆเลยอุ้ยได้เยอะอยู่เด้เนี่ย อันนี้ปลาอะไรเนี่ย เนี่ย ปลาซิวบ้านเฮาบ่
นี่แหละ มันเหมือนปลาซิวแต่มันไม่ใช่ปลาซิวเขาเรียก
บ่แม่นปลาทะเลน่ะพี่น้องอุ้ยไปหมกคือสิแซ่บเนาะ เห็นปะ
อยู่นี่เขาเรียกปลาเห็ดโคน
ปลาเห็ดโคน
แต่อยู่ มันเรียกหลายๆอย่าง
ตัวงามเด้เนาะ ปลาสดๆเลยเพื่อนๆนี่แหละคือวิถีชีวิตบ้านๆใครขยันก็ไม่ต้องซื้อกิน นี่มาดูคุณตาบอก
มีอยู่ตัวเล็ก
ใช่ไหมหวานให้ดูหน่อยตา คุณแล้วมีการบอกให้ตาหวานให้เพิ่ม ตัวเล็กใช่ไหม วิถีบ้านๆ เมื่อวานทุกมือบ่
ก็ครับ
ตาคนจังหวัดใด
คนจังหวัดประจวบ
ประจวบ คนประจวบมาอยู่ภูเก็ต
มา ช่วยลูกทำงานอยู่นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ
ขออนุญาตถ่ายเด้อถ่ายแล้วจังขออนุญาตเพิ่น <laughs> เนี่ยเพื่อนๆสาวนางก็แวะมารับลมก่อนจะไปทำงานนะ อากาศเย็นมาก
เราก็จะได้ไปทำงานเหมือนกัน
ใช่ไหมหนูก็เข้างาน8 โมงนี่หนูมาหาถ่ายทำคลิปก่อน
8 โมงครับ
ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆกันแหละครับ มีเรื่องที่ไปมอง
มองไม่เห็น เขาจะมองหาถ้ามีหมู่ปลาเขาก็จะหว่านนะทุกคนเพื่อนๆเนี่ยดูน้ำใสมากเห็นปะ เนี่ย
ลม
เดี๋ยวคุณตาแกก็จะหว่านให้ดูเดี๋ยวรอให้ตาหว่านแหให้ดูก่อนเนาะ โอเคไหม เสียงสาวนางก็ เสียงคนเป็นหวัดไหม
ไม่ใกล้
ลมแรงจังเลยธรรมชาติสุดๆโอ้ย
ลมแรงมาก
ต้นเฟื่องฟ้าได้สวยมากเห็นไหม เห็นตัวมันเหรอ
มองเห็น
อ๋อนั่นน่ะ ลองหว่านลงไปที่ตา นู่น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  เห็นตัวมันนะทุกคน
ไวเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บ
อุ้ยปลาตัวนั้นปลาอ้วนมากเลยเนาะ นี่ตานี่ตานี่ตา
ลอง
นี่ตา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 นั่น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 
วางไม่ได้
บ่
ลมพัดแล้วมันก็วิ่งออกไปแล้วก็ลอยออกไปนอก
อ๋อ มีการบอกให้คุณตาหว่านแหอุ้ยโทรศัพท์ตกลงไปที่ทำไงเนี่ยเพื่อนๆช่วยเลยได้ดิ นี่นี่นี่ตาจะหว่านแล้ว เห็นไหม ว้าว ไปแล้ว ได้ช็อตเด็ดแล้วทุกคน ม่วนบ่ ได้ มาเบิ่งปลาโคน
ลมแรงเกิน
มันก็จะฟุก มันจะทันน้องปลาหรือเปล่าไม่รู้ นี่แหละ วิถีบ้านๆ แต่ว่าแหมันบ่ติดดินเนาะมันบ่อันนี้เนาะ อ๋อน่ะบ่ได้ซ้ำ
ปลายังไม่ได้
เออลมมันแรง ได้อยู่ตัวหนึ่ง เห็นอยู่น่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวกันเอา เก็บเล็กผสมน้อยแต่ปลาตัวมันอ้วนเนาะ
ครับ
เนี่ยได้แล้วหนึ่งตัวทุกคน เห็นปะ เนี่ยตัวอ้วนคือจังปลาซิวบ้านเฮาเลยเนาะ
ก็เหมือนปลาซิวแหละ
เอาละไปเห็นอย่างกินมกบ่
ไอ้ตากแห้งครับ
อ๋อ งามคักเด้พี่น้องโตบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ สาวนางก็มาหาสลดเสละเบิ่งเนาะ
ข้ามปลา ปลาประมาณ
เอาไปตากแดดเหรอ
ครับ
ตากแดดทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะ
แม่น
อุ้ยแซ่บ มันก็คือปลาชิงช่างเนาะ
ครับคือปลาจริงจัง
โอ้ยแดดส่อง สะท้อนทะเลลมพัดก็แห้งแห้งพี่น้อง <laughs> เห็น เออ สวยงามมากเห็นไหม เอาให้มันครบ7-8 นาทีก่อนนะค่อยถึงจะลงนะ ค่อยก็จะพากไปเสียงลมก็จะดังแบบนี้แหละธรรมชาติธรรมชาติ มันตัวน้อยนี่ตา
ครับ หลายอยู่ปลาน่ะแต่ว่ามันหว่านแล้วมันรอดแหออกครับ
มันตัวน้อยมันบ่
ครับ หว่านบ่ค่อยทันส่วนใหญ่น่ะ
ปลาเยอะแยะเลยนะทุกคนแต่มันหวานไม่ทัน
ก็เลยลงมาทัน
เอาลมคือแห้งแท้อยู่นี่หลายๆตา
ครับหลายอยู่บางเทื่อวอด มันบ่ได้
บ่
สูงเป็นร้อยๆตัวก็มีแต่ว่ามันบ่ได้มันเป็น
เจ้าเมื่อวานดูบ่นี่
ว่าก็ห่างๆมาครับ
นี่ แต่มันตัวน้อย
ตัวน้อย
เอาสะดุ้งมันย่อมันสิเป็นไดฮะ
น้ำมันใสมันสิยกได้บ่ครับ
เจ้าว่า
น้ำมันใสจัดโพด
แม่นบ่ แต่ว่าบ่มีไผลองย่อเบิ่งเด้
ครับ โอ้ยเวลาปลา มันเข้าเป็นฝูงมันเข้า
นั่นแล้ว
เจ้าว่านเทื่อเดียวก็เป็น20-30 โลก็มีครับ
นั่นแล้ว
เจ้าได้
คอยว่าเอาอันสะดุ้งมาย่อขึ้นมันสิบ่ได้หลายปะโทติ
ยังว่าคิดว่าอยู่สิได้อยู่
คือบ่เจ้าว่า
คืออยู่ครับ
เฮาลงไปกลางสิแหมไปยืนเลยเอาสะดุ้งหว่านลงเลยอันตั้งลงเลยจังซี่ผู้แลพี่น้องมาหาออกความคิดกับคุณตา เอาสะดุ้งมาหว่านเอามาสะดุ้งมายอพุ่นนะ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ว้า
ปลาหมดแล้ว
ว
ปลาอยู่นี่
สายอุ้ยบุดา
ตัวใหญ่ด้วย มีอยู่มีอยู่
มีอยู่ปะได้แล้วทุกคน มานั่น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  รอบนี้ได้ โอ้ครบ8 นาทีเดี๋ยวขึ้นอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นแล้วเราค่อยลงจบคลิปนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอรอบนี้ก่อนนี่ โอ้ลาลา เป็นไดเป็นไดสาวนางมาหาทำคลิปให้เบิ่งเลยธรรมชาติธรรมชาติ เนี่ยได้แล้วทุกคน ได้2 ตัว สองบ่ ได้สองได้สอง
จะโตบ่
ได้แล้วได้แล้ว
หลายอยู่
อุ้ยได้อยู่เด้อุ้ยตอนเบิ่งคือเห็นสองตัวหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ปลาสดๆเลยจ้า ปลาซิวบ้านเฮาปลาซิวใหญ่ปลาซิวทะเลบ้านข่อยเด้นี่ <laughs> อุ้ยตัวงามเนาะ โอเคจ้าเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อสาวนางสิไปเห็นงานแล้วสวยแล้วเด้นี่ ยังพากันมาหาหวานแหเซ้ยอยู่ <laughs> ไปละจ้าสวัสดีจ้า
มากันเดี๋ยวก็ไป